ไม่มีอะไรแน่นอน 6 อดีตดารานักร้องดัง จากชีวิตที่เคยโด่งดัง สู่การเป็นคนไร้บ้าน คุณอรชร จันทรัตน์ อดีตนักแสดงอายุ 58 ปี เชื่อว่าหลายคนคงอาจจะลืมป้าแดงไปแล้ว โดยก่อนหน้านั้นเคยมีผลงานประกบกับนักแสดงมากฝีมือหลายท่าน จนกระทั่งหายหน้าหายตาจากจอไป ซึ่งปัจจุบันชีวิตพลิกผันต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการตระเวนเก็บของเก่ามาขาย ซึ่งต้องรอรวบรวมให้ได้เยอะๆ 3 วันจึงขายที ได้เงินประมาณ 150-200 บาท และยังสร้างเพิงพักริมถนนด้วยป้ายโฆษณาต่างๆ บางวันต้องนอนข้างถนนกันเลยทีเดียวครับ คุณอิ๋วเสาวรักษ์ อดีตนักร้องที่เคยมีชื่อเสียงในวงการเพลงลูกทุ่ง ใช้ชื่อในวงการว่าเอสเลเต เธอเคยร้องเพลงตามคาเฟ่และงานต่างๆ รวมถึงยังเคยเข้าร่วมการประกวดร้องเพลงในรายการไมค์ทองคำ เธอได้เล่าจุดเปลี่ยนชีวิตจากมีเงิน 10 ล้าน กลายเป็นคนเร่ร่อน เกิดจากการหลงแสงสีไปยุ่งเกี่ยวกับสุราและยาเสพติด ก่อนที่แสนรักเมืองโคราช ครูเพลงและโฆษกชื่อดังของเมืองโคราช จะร่วมกับศิลปินนักร้องในพื้นที่ในจังหวัดนครราชสีมากว่า 30 คน จัดเวทีคอนเสิร์ตการกุศล เพื่อหารายได้ช่วยเหลือฟื้นฟูสภาพจิตใจ และส่งให้คุณอิ๋วกลับมาเป็นนักร้องเดินสายรับงานได้อีกครั้งนั่นเอง คุณเบนซ์ธนทิพย์ อดีตนักแสดงสมทบวัย 57 ปี ที่หลังจากไร้งานแสดงจนป่วยจิตเวชนอนอยู่บนกองขยะที่ทาวน์โฮม 2 ชั้น หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในอำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ส่วนที่พักอาศัยนั้นเต็มไปด้วยกองขยะ ทั้งถูกตัดน้ำตัดไฟ ซ้ำยังเกิดอุบัติเหตุผ่าตัดสมอง จนไม่มีงานแสดงนั่นเองล่ะครับ แม่หญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ที่เคยโด่งดังกลายเป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์ ในตอนนั้นแม่หญิงลีโด่งดังมีเงินเป็นล้าน มีแฟนๆแห่งเมืองทิพย์ไปรอต้อนรับเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังทำเอาห้างสรรพสินค้าอย่างสยามพารากอนแทบแตก เมื่อแม่หญิงลีต้องเดินทางไปร่วมงาน แต่แล้วชีวิตของแม่หญิงลีต้องพลิกผันในวันที่ไร้งาน และเคยเปิดใจว่าตนนั้นหมดตัวต้องอาศัยอยู่บ้านเช่า หลังจากที่แฟนๆได้ทราบข่าวก็เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยแหละครับ คุณยุ้ยรจนา อดีตนางแบบดัง เคยมีผลงานถ่ายแบบ เดินแฟชั่น ทั้งไทยและต่างประเทศ มีค่าตัวหลักล้าน แถมเคยโกอินเตอร์ระดับโลก ก่อนหน้านี้มีข่าวป่วยหนักไร้ที่พึ่ง ชีวิตพัง เพราะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ล่าสุดพบว่าคุณยุ้ยรจนาผอมซูบป่วยหน้าตอบ มีบาดแผลบริเวณขา ขาบวม เดินแทบไม่ได้ อาศัยบ้านคนรู้จักอยู่ไปวันๆ มีเงินติดตัวไม่ถึงร้อย ต้องเอาเงินไปซื้อยารักษาตัว ปิดท้ายกันที่คุณอาทิตย์ริว อดีตพระเอกดังแห่งยุค 90 เชื่อว่าในยุคนั้นไม่มีสาวๆคนไหนที่ไม่รู้จักคุณริว เพราะเขาคือขวัญใจของสาวๆหลายคน และมีผลงานการแสดงให้เราได้ชมกันมากมาย แต่แล้วชีวิตของคุณริวก็พลิกผันจากดาราวัยรุ่นชื่อดังยุค 90 กลายเป็นพ่อค้าตลาดนัดขายสินค้ามือสองแลกเงินเพื่อประทังชีวิต เงินทองทรัพย์สมบัติที่เคยมี ตอนนี้หมดตัว ไม่มีแม้แต่บ้าน บางครั้งต้องอาศัยอาบน้ำตามปั๊ม เปลี่ยนข้างถนนเป็นที่นอน ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ